นางกำมะลากากีว่าขอยอมแพ้อาจารย์
เพราะว่านางเกิดมาเพื่อผู้ชาย
อ่า อ๋อ ยอมค่ะ
เขาใส่ยาสั่น เขาใส่ยาสั่นแล้วก็
ฮู้อยู่ โอ้ย นางบอกว่าเขาใส่ยาสั่งละฮีฟูว่าซั่น โอ้ย
อยู่เทิงเฮือน ผัวนางเอกคือหยองแต่พี่น้อง ไปเฮ็ดอีหยังมาสูง มาฮอดก็ฮ้องหาผัวโลดก่อนอันดับหนึ่งก็ได้
มาฮอดแล้วก็ชวนเข้าสวนสัตว์โลด
โอ้ยเป็นตะม่วนแท้
เบิ่งสวนสัตว์
สภาพ
เอารถเก๋งเจ้าจอดอยู่ไสนี่
พูดจอดเสื้อมา เปิดประทุนมาคักแน่ รับควันสโมกมาตลอดทางเลยจ้ะ
ทางนั้นเพิ่นแม่นสวนสัตว์วุ่นๆ อยู่
แรกแท้ๆ มาได้ออกโทรศัพท์มันโหล หาข่าวมาให้นางเอกเลยเด้อพี่น้อง
พี่มานั่งนะพี่ เจ๊ เพิ่นหาข้าวมากิน
หรือว่าจะไปเที่ยวสวนสัตว์
คือมาซ่าแท้
ตื่นมาแล้วกัน อ๋อ ยังสิสองยังสิสาม สิได้แล่นไปบ้านน้องโท่งอีกบัดนี้เนี่ย
น้องทง
และอุปกรณ์
มีผลหันไปทางไหนก็มีแต่สวน
บ่ มันน้องทงเท่าไหร่
ไหนน้อง
โอ้ย น้องแดง บิลนะจดให้แล้วก็เขียน
ยังคือไปเอาอยู่บ้านนั่น
มีหมดทุกอย่าง
หน้าน้องทง
บ้านนี้ประตูธรรมดามันบ่อยากใส่
ประตูห้องน้ำนะ
ประตูไม้
ห้องน้ำนะ
ประตูสังกะสียังมันดังว่ะ
เอา
เฮือนหรูหราปานนั้นเนาะ ก็ใส่ประตูให้มันสม
บ่ ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
โรงเรียน
โรงเรียนนี้
โรงเรียนเด็กน้อย
ใส่
โรงเรียนบ้านเฮายังใส่ประตูอันสังกะสี
มันบ่ดัง
ก็ดีหั่นแหละ
ต้องหาไม้ถ้าว่าใส่
ก็ได้ว่าใส่
อยู่เฮือนเจซีคือเก่าพี่น้องเอ้ยเฮาซุ่มเฮาน่ะกินข้าวแล้วล่ะ เอาเจ้ไผมา คุณอาภู เอา เอาโทษนะสายตา อ่ะเออ
You come from me?
อ่ะ จอยมึงต้องกล้านะจอยอ่ะซ้อนลูกนะจักบาทอ่ะ น่ะน่ะ
ลูกสาว
อ้าวอืม
ทีแมงวันคือง่ายขึ้นง่ายขึ้น คือมาใส่สุดนะมาอีก
เอา
สวยเลิศ
ถามคุณแม่ดู ได้กินไปจักจอกมื้อนั่นนะ ยังว่าฮีฟูนะ
โอ๊ย ฉันจำยังไม่ได้ฉันบ่นคิด ฉันว่า ยังเริ่มมาต่ำ
ฉันถือวางยาสิ ฉันถือวางยา
ว่าวก็จะอีหยังแต่โคกโคก
อืม
เมื่อจ้ะ
อืม
นอกจากหันก็เมื่อ
<laughs>
อ่ะผมได้ยินเสียงแตกกับคุณ
เอา เจ้าภาพ
เจ้าภาพแต่คำว่าสิแตก
แล้วแม่เองสิไปเอาให้ไหมคือแบบมาสวย
อืม อืม
แม่
วันนี้สวยระบาย
อืม จักโมงเหรอวะ
7 โมง
<coughs>
14
เอา มาซองเจมาคือได้แคบหมู หืม มันเฮาคือบ่ได้
มันก็ทอดแล้วครับ
เฮ้ยเอามาสายหลายเอามาประชดบ่นี่เฮ้ย
สอง เจ สองมาตรฐานตีบัดเฮาคือบ่ได้แคบหมู บัดซองเจมาผ่อนได้
เขามาทอดแล้ว
เบิ่งดู <laughs>
ลงน้ำหลังกระได
สองมาตรฐานนี่ว่ะ
โอ้บริวารนั่นดอก เขาก็ได้กินได้ซ้ำนี่แหละก็แล้ว เจ้ายังว่าได้กินลาบปูลาบป่า
เอา
เออต้องนั่งนั่งมาแคมป์หมูแล้วก็กินก็ตำมาหุ้งเขาก็ไม่ได้กินน้ำดอก ย่านเสียงบ่มา กินข้าวอิ่มไร
ตลอด
นี่เด้นางเอกเขาหน้าแล้ว
<laughs>
โอ้ยคุณแม่ส้มนะนี่
อืม
เออ ส้มคนตา
<laughs>
เอาหยาเฮ้ยหยา
อืม <laughs> เสิร์ฟหญ้าเสิร์ฟหญ้าให้กัน
กับหยา
ตอนแรกเข้ามานะเฮาก็มาย่างหาบ่อนโมบุญเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเฮาก็มาย่างอ้อมเฮือนอยู่รอบหนึ่งเอาในไสหม่องโมบุญอยู่เทิงเฮือนว่าซั่น โอ้ย เอื้อยเจซีบ่นี่ ผู้นี้ เอื้อยเพิ่น
น้ำกินน้ำกันตำหุ่ง แต่ผมพุ่งน้องแม่นั่นเก้าบ่ เก้าบ่ จักไปเครื่องอ่ะ
อันเก่าแล้ว
มันโง่จ้ะ ใช้อะไรก็เอาเข้าไปให้มันกินดิ อีกุ้งเอาให้ลูกให้หลานมึงไง
ง่วงนอนเด้
ไม่นายนาน ว่าแต่ที่ว่าว่าอยากม่วนไม่ได้
<laughs>
เออก็เอาเป๊ปซี่กับตัวเขาโลดเด็กน้อย มันคล้ายๆคือกัน
อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องดื่มน้ำ แสงคำว่าสั่นโปรโมทไปในตัว <laughs> น้ำดื่มแสงคำพี่น้องจ้า สถานที่ตั้งการอยู่บ้านนาห้อยปังสามแยกนรกแตกเอ้าสามแยกนรกแตกว่าสั่น เอากระดาษที่ซูมให้เองเลย หันแหละในสามแยกบ้านนาห้อยปังหันแหละ แยกไปนาคำแยกไปนาหัวคำ อยู่นะหันเลย
แต่เพราะคนจะใส่ว่าแสงคำแถวนั้นมีแต่บ้านคำ
หน้าพวกหน้าคำ หน้าหัวคำ
บ่น้ำที่เขาใช้ชื่อแสงคำคือเมียเขาน่ะชื่อคำ
โอ้ยหนาวมึง
แสงเขาน่ะคือชื่อพ่อ
เอา
เอา
เขาเลยบวกกันแสงคำ
<laughs> พี่น้องดูท่าทางซองนางสิหิว โผนทางนี้ก็สดเอาสดเอาเออบ่ได้สอเลยจ้า
ต่อนะ นี่
สองมาตรฐานเลย
แพ้ยาสมัครแพ้
เฮาคือบ่ได้พักขเมก บ่เจ้ ซุปข่อยคือบ่ได้พักขเมกบัดซองนางนี่มาคือได้พักขเมก
หากะเก็บสิ
แล้วแต่ผู้มา
<laughs>
ว่าบ่ได้ใส่
ด้านหลังนะเขาเจ้าแทงอัน
เจ้าคือบ่เว้าเจ้าคือบ่ได้นำองุ่นว่ะ
น้ำมังุ่นเขาก็บ่ได้ เขาเจ้ากำลังแทงอันหยังเกาะน้ำเต้าปูปลาพี่น้อง แบบนี้แหละ การมีการมีงาน
ตามหูไฟ
บ้านเฮา
มันก็ เนี่ย
กุญแจรถเก๋งนาง
ปลา พวงกุญแจเพิ่น หุ่นหมองเป็นตะม่วน
ก็สิได้กินเป็นหมู่เจ้ายังบ่ทันได้คบหาหมู่
ขนาดหมอลำนะเสิร์ฟข้าวซะก่อนให้กินข้าวมีเหือมีแฮงซะก่อน บ่เวทีอยู่ไสนี่ เวที มีแต่หม้องแดดๆเนาะ ทางนอกก็แดด
ที่ใหม่การร้องไม่รับร้องแข่งแดด
อืม ออกไปแข่งแดดพู้นแหละเวลาโศกมันจั่งคือ
จักหน่อยมันโมงก่อน
<laughs> เวลาโศกอะนะ
จะได้มันเข้ามาได้เที่ยงสักวัน
สิเที่ยงแล้ว
ยังฮะก็ 11 โมงกว่า
เวลาโศกก็บัดม้อยบัดม้อยบ่ได้แท้นั้น บัดแดด
แทน นางเอกหมอลำเฮากินข้าวซะก่อน
กินข้าวแล้วก็ฮ้องหาผัว ผัวนางเอ๋ยแล้ว จอย เอาไหมน่ะ อืม
นางเนมเดี๋ยวเนม
โอ้ <laughs>
ไปเนมมาในหมดกล้า
อืม
แม่มันเป็นผู้บรรลุคำฟักมีมาสั่น
อืม แม่น่ะไวคักเนาะ
ใต้กับฟังไม่รู้เรื่องเขาแบบ
อืม พี่น้องเอ้ย ปวดหัวไหม ปวดหัว วงเดียวน่ะบ่นะคือหลายคนแท้
วงเดียว
ลาบปลา
เด้นางเอกสอง
จบจบ เป็นตาแพง
นางเอก
อืม
เป็นแต่แพงมันเป็นแต่ย่าน
เอา
นางเอกเฮากินข้าวซะก่อน
เอา เราบอกว่าคันบ่เฒ่านี่มีสิทธิ์
โคตรจะรอจักคู่เจ้านั่น เอาติ๊บมาป้อนโลด
พี่น้องเราหาก็สิเห็นเจ้ เพิ่นใช้มือหยิบกินเด้ อ๋อ แนวนั้นบ่
คนสวยก็กินแบบนี้
หมักกินผัก หาอะไรไข่
หญิง <laughs> ภาษาทักทายกัน ขนาดคนบ่หลายเด้อนี่ ยังสวดสวด อันที่สวดน่ะสวดออกมาจากหัน โอ้ยคือเป็นจั่งซี้วะเพลียๆบาดนี้อยากนอน พี่น้องเอ้ยก็สิได้เมือแล้วเด้อบัดนี้ สิได้เมือแล้ว หา
ว่าได้ว่าเดี๋ยวนี้สิได้แล้ว
สิได้เมือแล้ววะ
เดี๋ยวว่าทานอันนี้คณะอันนี้อัน
ถ้าสมหมอลำ
อย่ากินหลายหลาย สองเจ้นะอย่ากินหลาย เดี๋ยวสิ จำเนื้อบ่ได้ พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งบัดถ้าเบิ่งคณะหมอลำทางอัน อะไรหยังเกาะทางเพจพู้นแหละ เพิ่นสิไลฟ์โพสต์เอ้ยเพิ่นสิไลฟ์สดทางเพจเพิ่น
จับคุณลูก